งานวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี งานสานสัมพันธ์ 5 ชาติพันธุ์เพชรสมุทรคีรี 2568 12-16 กันยายนนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม งานนี้ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะเขาจะรวมมนต์เสน่ห์ 5 ชาติพันธุ์ ทั้งไทย มอญ จีน กะเหรี่ยง และไทยทรงดำ บอกเลยว่าหาชมครบแบบนี้ที่เดียวในไทยนะครับ โดยภายในงานจะมีทั้งขบวนแสดงสุดอลังการ งานแสดงศิลปวัฒนธรรมตระการตา พร้อมกับการประกวดสุดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเครื่องแต่งกาย การประกวดนางงามชาติพันธุ์ หรือแม้แต่การวาดประกวดภาพ บอกเลยว่าทุกเวทีคือความว้าว และยังไม่หมดแค่นั้นครับ ตลอด 5 วันยังเจอศิลปินดังทุกวัน ทั้งวงสครับ สงกรานต์ รังสรรค์ และปิดท้ายมันๆกับพี่แว่นใหญ่ บอกเลยว่าคอนเสิร์ตเด็ดจนพลาดไม่ได้เลยนะครับ และสายกินสายช็อปเตรียมตัวเลยครับ กับโซนร้านค้ากว่า 50 ร้าน จาก 4 จังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันตก ทั้งสมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ บอกเลยว่ามีครบ อาหารพื้นบ้าน ขนมเบื้อง ขนมบ้าบิ่น หอยหลอดสดๆ ขนมปังย่างหอมๆ ไอติมหลอดเย็นชื่นใจ และยังมีเครื่องประดับชนเผ่า ผ้าไหม และงานหัตถกรรมสุดพิเศษ นี่แหละครับเสน่ห์ของท้องถิ่นที่ทุกคนควรต้องมาเจอด้วยตนเอง และนี่ไม่ใช่แค่งานวัฒนธรรมนะครับ แต่มันคือการรวมใจของ 5 ชาติพันธุ์ที่สะท้อนอัตลักษณ์ความงดงามและความสนุกแบบครบรส อย่าพลาดเด็ดขาดครับ มาเจอกันเลยที่งานสานสัมพันธ์ 5 ชาติพันธุ์เพชรสมุทรคีรี 12-16 กันยายนนี้ ณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วมาเก็บความทรงจำดีๆไปด้วยกันนะครับ